สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บของเราวันแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอช่อง 4 ช่องนะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KMM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ยอดเงินคงเหลือนะครับ ออเดอร์ทั้งหมดของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตาม TikTok กันนะครับ ขั้นตอนแรกให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้เลยนะครับ TikTok บริการแนะนำนะครับ ราคาถูกทำงานรวดเร็วนะครับ เลื่อนลงมาครับบริการนะครับ ก็ให้เลือกอันที่ 2 นี้นะครับ ก็จะมีเลขด้านหน้าบอกอยู่นะครับ 4738 นะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกอันนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่โปรไฟล์ TikTok ของเรานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ5นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองสัก 100 ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บก็จะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเว็บของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ แล้วก็บัตรเดบิต บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญคริปโตนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้กันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ลองเลื่อนดูกันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ kmm-th ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามเราขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดผู้ติดตามขึ้นเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามมาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มยอด ผู้ติดตาม TikTok นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ